การเจริญสมาธิภาวนา เป็นภารกิจหลักของตัวเรา และมนุษย์ทุกๆคนในโลก ที่จะต้องฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ถ้าเราหยุดใจได้สนิท หยุดในหยุดลงตรงกลางของกลางธรรมกายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าไปถึงที่สุดของกลาง คือพระธรรมกายที่ละเอียดที่สุด ก็จะยิ่งเพิ่มพูนความบริสุทธิ์บริบูรณ์ขึ้นทุกๆวัน การทำอย่างนี้ เป็นวัตถุประสงค์หลักของเรานักสร้างบารมีทั้งหลาย ที่เกิดมาสร้างบารมี ในใจของเราจะต้องมีความมุ่งมั่น ที่จะทำตนให้เข้าไปถึงกายธรรมภายใน ดังนั้น ให้ขยันหมั่นเพียร ในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการสั่งสมบุญบารมีของเรา ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันให้ดีนะจ๊ะ มีวาระแห่งพระภาษิต ที่ตรัสไว้ ในขุททกนิกายเถรีคาถา ความว่า ดูก่อนนันทา เธอจงเห็นร่างกายอันกระดูก300ท่อน ยกขึ้นแล้ว อันกระสับกระส่าย ไม่สะอาด เปื่อยเน่า จงอบรมจิตให้ตั้งมั่น มีอารมณ์เดียว ด้วยอสุภภาวนา อันหนึ่ง เธอจงอบรมจิตอันหานิมิตมิได้ ละเสียซึ่งอนุสัยคือมานะ เพราะการละมานะได้นั้น เธอจะเป็นผู้สงบเที่ยวไป พระคาถานี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสกับสาวิกาท่านหนึ่ง ให้รู้แจ้งเห็นจริง ถึงความไม่จีรังยั่งยืนของสังขารร่างกาย เพื่อที่จะคลายความยึดมั่นถือมั่น มุ่งเข้าไปสู่ภายใน ทำตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส เข้าถึงกายธรรมอรหัตที่เที่ยงแท้ถาวร เมื่อเข้าถึงอย่างนี้ได้ก็เท่ากับว่า ชีวิตได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยม ที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นชีวิตที่ปลอดภัยจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย เมื่อคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายแล้ว ก็เท่ากับว่า ได้ยืนอยู่บนปากทางแห่งความหลุดพ้น พระคาถาที่หลวงพ่อนำมากล่าวข้างต้นนี้นะ พระบรมศาสดา ตรัสกับพระเถรีรูปหนึ่ง ท่านมีนามว่า อภิรูปนันทาเถรี ท่านพระเถรีนี้น่ะ เป็นผู้ที่มีรูปโฉมงดงามมาก ได้เกิดในตระกูลศากยะ ในที่สุดก็ได้ออกบวชและบรรลุธรรม ชีวประวัติของท่านน่าสนใจทีเดียวนะจ๊ะ ท่านได้สร้างบารมีมายาวนาน ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในอดีตหลายพระองค์ ในวันนี้ หลวงพ่อขอย้อนเรื่องราว ที่น่าศึกษาของพระเถรีรูปนี้ มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ เพราะอุปนิสัยดั้งเดิมของท่านนั้น เป็นผู้ที่เกรงกลัวต่อบาปมาก เรื่องราวนี้เนี่ย เกิดขึ้นในสมัยของพระผู้มีพระภาค พระนามว่าวิปัสสี ในยุคนั้น พระธรรมได้แผ่ขยายไปทั่วชมพูทวีป มหาชนที่ได้ฟังธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่างก็พากันเห็นภัยในวัฏสงสาร พากันสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ในยุคนั้น ในยุคนั้นพระเถรีได้เกิดเป็นมเหสี ของพระราชาทรงพระนามว่า อรุราชราชา เมื่อพระนางได้ยินกิตติศัพท์ของพระบรมศาสดา ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ปรารถนาที่จะฟังธรรม ในวันหนึ่ง หลังจากว่างจากพระกรณียกิจแล้ว พระมเหสีก็ตัดสินใจ เดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ทำให้เกิดความเกรงกลัวต่อบาป คิดว่า เราเป็นมเหสีของพระราชา มีหลายๆครั้ง เวลาที่ต้องทำการพิพากษา ผู้ที่มีความผิด บางคนก็รับสั่งให้ประหารชีวิต เป็นการสร้างกรรมคือปาณาติบาต เรามาฟังธรรมในวันนี้เนี่ยได้ข้อคิดมากมาย ชีวิตหลังความตายนี้ยาวนาน และน่ากลัวเหลือเกิน ในบางครั้ง ตัวของเราเองก็มีส่วน ในการพิพากษานั้นด้วย ในฐานะที่เป็นพระมเหสี แม้จะมีคนเคารพเกรงใจ แต่หากเราละจากโลกนี้ไปแล้ว นายนิรยาบาลที่พระบรมศาสดากล่าวถึงนั้น ไม่มีความเกรงใจ ผู้ที่สร้างบาปอกุศลเลย เรานั้นไม่ควรประมาทในชีวิต ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราควรจะสร้างบุญบารมี เพราะในตอนนี้ บุญกุศลที่พอจะถือเอา ติดตัวไปได้ เราไม่ได้ทำไว้เลย ครั้นดำริอย่างนี้แล้ว ก็รีบเดินทางเข้าเฝ้าพระสวามี กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ หม่อมฉันต้องการที่จะสร้างบุญ ขอพระองค์โปรดประทานโอกาส ในการสร้างบุญให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ ขอเพียงสมณะรูปเดียวก็ได้ หม่อมฉันจักถวายภัตตาหาร พระราชาทราบความต้องการของพระมเหสี ก็ทรงอนุญาต ได้ประทานสมณะ ผู้อบรมอินทรีย์แก่พระมเหสีนั้น ตามความต้องการ พระมเหสีดีใจอย่างมาก รีบกระวีกระวาด รับบาตรของท่าน เอาภัตตาหารอย่างประณีตใส่จนเต็ม ได้ถวายผ้าคู่หนึ่ง ซึ่งมีราคาตั้งพันให้ท่านครอง นับจากนั้นเป็นต้นมา ก็ได้สร้างบุญด้วยการถวายบิณฑบาต ไม่เคยขาดเลย จนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ดับขันธปรินิพพาน พระนางก็ได้กระทำการบูชาพระเจดีย์ ตั้งฉัตรทองที่ประดับด้วยรัตนะ ไว้หน้าพระเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชา พระนางได้สร้างบารมีจนกระทั่งละจากโลกนี้ไป ด้วยกุศลกรรมที่ทำไว้นั้น ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้เป็นมเหสีของเทวราชถึง 1,000 องค์ เมื่อกลับลงมาเกิด ก็ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิถึง 1,000 ชาติ ต่อจากนั้นก็ได้เกิดเป็นมเหสีของพระราชา ประเทศราช นับภพนับชาติไม่ถ้วน โดยพระนางนั้นไม่ได้รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นบุญพิเศษ ที่เกิดจากการถวายบิณฑบาตทุกวัน และบูชาพระเจดีย์ และยังทำให้ท่านมีผิวพรรณเหมือนดอกบัว เป็นหญิงงาม น่าดูน่าชมอย่างยิ่ง จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ได้ลงมาบังเกิด ในครรภ์พระอัครมเหสี ของเจ้าสักยะพระนามว่าเขมกะ ในกรุงกบิลพัส เธอมีชื่อว่านันทา พระนางนันทานั้น มีรูปงามน่าทัศนา น่าเลื่อมใส จึงได้รู้กันทั่วไปว่า อภิรูปนันทา เมื่อเธอเจริญวัยขึ้น สากยกุมารผู้เป็นคนรักยิ่งของพระนาง ได้สิ้นพระชน ในวันมั่นนั่นเอง พระชนกชนนี จึงให้เธอบวช ทั้งที่พระนางนั้นไม่ได้อยากจะบวช แต่ด้วยความเกรงใจพระชนกชนนี จึงออกบวชในสำนักของนางภิกษุณี ภิกษุณีอภิรูปนันทานั้น แม้บวชแล้ว ก็ยังมีนิสัยฆราวาส ยังรักสวยงาม ไม่ยอมเดินทางเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา เพราะกลัวพระบรมศาสดา จะเทศนาเกี่ยวกับ เรื่อง สังขารร่างกาย ทรงกลัวพุทธองค์ตำหนิติเตียนลูก แม้พระบรมศาสดาก็ทรง รอคอย จนญาณของเธอแก่กล้า จึงทรงรับสั่งพระมหาประชาบดีว่า ภิกษุณีทั้งหลาย จงมารับโอวาทตามลำดับ เมื่อถึงวาระของตน พระนางรูปนันทาก็ไม่ยอมไป กลับส่งภิกษุณีรูปอื่นไปแทน พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสสั่งกำชับอีกว่า เมื่อถึงวาระ ภิกษุณีพึงไปด้วยตนเอง ไม่พึงส่งรูปอื่นมาแทน พระเถรีจึงไม่อาจละเมิด คำสั่งพระบรมศาสดาได้ จึงได้ไปปฏิบัติบำรุงพระพุทธเจ้า พร้อมกับภิกษุณีทั้งหลาย เมื่อไปถึงก็ไม่ยอมเข้าใกล้ ได้เราไปนั่งอยู่ข้างหลัง เพราะกลัวว่า พระบรมศาสดาจะทัก และติเตียนเรื่อง ที่ตนเองยึดติดในความสวยความงาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบความคิดของเธอ จึงเนรมิตรูปหญิงงามคนหนึ่งด้วยฤทธิ์ ที่มีรูปสวยกว่าพระเถรีหลายเท่านัก หญิงงามนั้น มีวัยตั้งแต่วัยรุ่น วัยกลางคน วัยชรา จนกระทั่งถึงวัยแก่ง่อมไปตามลำดับ พระเถรีดูภาพนั้น ภายในใจก็เกิดความคิดว่า รูปที่เราเห็นของทุกผู้คน ไม่มีความเที่ยงแท้ถาวรเลย แม้แต่สังขาร ร่างกายของตัวเรา ก็มีวันต้องเสื่อมไป เมื่อพระบรมศาสดาแสดงรูปเนรมิต ให้พระเถรีเห็นอย่างนั้นแล้ว บุญในตัวของท่านเอง ที่ได้สั่งสมมายาวนานก็ตามมาทัน จิตของพระเถรีก็สงบระงับ จากความยึดมั่น ในสังขารของตนเอง พระบรมศาสดา จึงตรัสแก่พระเถรีว่า ดูก่อนนันทา เธอจงเห็นร่างกาย อันกระดูก300ท่อน ยกขึ้นแล้ว อันกระสับกระส่าย ไม่สะอาด เปื่อยเน่า จงอบรมจิตอันตั้งมั่น มีอารมณ์เดียว โดยอสุภภาวนา อันหนึ่ง เธอจงอบรมจิต ให้หานิมิตมิได้ ละเสียซึ่งอนุสัยคือมานะ เพราะการละมานะได้นั้น เธอจักเป็นผู้สงบ เที่ยวไป พอพระบรมศาสดา แสดงธรรมจบลง พระอภิรูปนันทาเถรี ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุญที่เราสร้างเอาไว้ในอดีต ได้ติดตามค้ำจุนเรา ในทุกที่ทุกสถาน ผู้ที่ประสบความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิต ล้วนมีเบื้องหลัง คือบุญกุศลทั้งสิ้น ดังพระเถรีรูปนี้ แม้เพียงแค่ผลบุญ ที่เกิดจากการถวายบิณฑบาตพระรูปเดียว ยังส่งผล ให้ท่าน ได้เข้าถึงจุดสูงสุดของชีวิต ดังนั้น ลูกๆทุกคนอย่าประมาท ในการทำบุญตักบาตรนะจ๊ะ ให้ทำกันอย่างปีติเบิกบานในบุญ ใครที่ทำอยู่แล้ว หลวงพ่อก็ขออนุโมทนา แต่ลูกคนไหนที่ยังไม่ค่อยได้ ใส่บาตรพระ ก็เริ่มทำกันได้แล้วนะจ๊ะ จะได้เป็นทางมาแห่งบุญของลูกทุกคนในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ